วันนี้มาเจอกับโบอีกแล้วค่ะ วันนี้โบพาทุกคนมาเปิดคลังกระบะที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ มาดูกันที่คันแรกกันก่อนเลยค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะทุกคน Isuzu D-Max นะคะ Space Cab ตัว S 1.9 DDI พร้อมกับ Maxing หรือใครจะเป็นสาวกเลเวลแบบด้านนี้ค่ะทุกคนค่ะ ภูมิใจ present มาก ๆ 4 ประตูออโต้ LDA Isuzu D-Max ปี 21 กับไมล์ 6,000 โล ทุกค่าดำเนินการคุณสามารถรวมในยอดจัดได้หมด และสามารถออกรถเริ่มต้นได้0 บาทค่ะ พร้อมกับโปรขับฟรี 90 วัน วันนี้เอารถไปก่อน เอาไปทำมาหากินก่อนค่ะทุกคนค่ะ 3 เดือนค่อยจ่ายงวดแรก ไม่ต้องบวกดอกเบี้ยเพิ่มหลังตารางนะคะ
pcccar รถสวย ไลน์แอท @pcccar.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้มาเจอกับโบอีกแล้วค่ะ วันนี้โบพาทุกคนมาเปิดคลังกระบะที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ ทุกคนกระบะที่อยู่ข้างหลังที่ทุกคนเห็นในภาพในวิดีโอนี้นะ เชื่อเลยว่าทุกคนไปป้ายแดงเนี่ยนะคะ ทุกคนจะต้องจ่ายเงินนะคะ ประมาณ 20,000 30,000 40,000 ไม่รู้แหละนะคะ ทุกคน และใช้เงินออกรถน้อยยังไปโดนดอกเบี้ยแพงๆอีก แต่วันนี้ค่ะคุณมาหาโบที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์กับคลังกระบะทั้งหมดที่คุณเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนค่ะคุณนะคะออกรถ0 บาทได้เลยทุกคันแล้วที่สำคัญนะทุกคนนะสำคัญมากๆเลยคือวันนี้ค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะออกรถ0 บาทนะคะคุณก็จะได้โปรโมชั่นสุดพิเศษกับขับฟรี 90 วันนะคะ และดอกเบี้ย 0%และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ วันนี้ค่ะถึงคุณรับโปรขับฟรี 90 ดอกเบี้ย 0%ไปนะคะ ถ้าเป็นป้ายแดงคุณอาจจะต้องเจอบวกดอกเบี้ยหลังตารางอีกหลายหลายบาทนะ แต่วันนี้มาหาโบนะคะดอกเบี้ยเดียวไม่มีบวกเพิ่มอย่างแน่นอนค่ะทุกคนค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวโบพาทุกคนนะมาชมคลังกระบะที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรากันคร่าวๆแล้วกันเชื่อว่าหลายคนที่ดูจากคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะคะ ต้องรีบยกหูโทรมาอย่างแน่นอนเลย มาดูกันที่คันแรกกันก่อนเลยค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะทุกคน Isuzu D-Max นะคะ Space Cab ตัว S 1.9 DDI พร้อมกับ Maxing แบบนี้นะคะทุกคนค่ะแม็กใหม่นะทุกคนไม่ใช่แม็กแบบไม่ใช่แม็กเดิม อันนี้เป็นแม็กใหม่เปลี่ยนให้เลยทั้ง 4 ล้อ ทุกคนดูสภาพภายในเห็นไหมมีมือจับที่เป็นแบบ คาร์บอนนะคะมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะทุกคนด้านในจะเป็นแบบนี้เลยพร้อมกับจอ Android และกล้องถอยมีมาให้แล้วสำหรับตัว S นะ ถ้าทุกคนไปป้ายแดงไม่ได้แน่นอน วันนี้มามือ 2 ได้เรียบร้อยคันนี้เป็นรถปี 21 นะคะไมล์ประมาณ 10,000 ต้นๆเท่านั้นค่ะ กับภายในที่กริบกริบแบบนี้เป๊ะทุกจุดแบบนี้เชื่อว่าหลายคนคงสงสัยแหละเอ๊ะคุณโบมันกอไมล์หรือเปล่าเดี๋ยวทำไมมีรถไมล์น้อยๆแบบนี้มาขายด้วย บอกงี้ก่อนนะคะรถทุกคันที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยและย้ำกันอีกหนึ่งรอบไปป้ายแดงวันนี้จ่าย 30,000 40,000 มามือ 2 ออกรถ0 บาท และรถพวกนี้นะคะ มันเป็นรถเขาเรียกว่ารถยึดนั่นแหละนะคะ บางทีออกป้ายแดงแล้วออกมาผ่อนไม่ไหวนั้นแน่นอนแบงก์ไฟแนนซ์ยึดกลับมาอย่างแน่นอน เราก็เลยได้รถที่ปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้อ่ะทุกคนมาดูด้านในกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเหมือนกันเลยทุกคนนะคะเลขไมล์20,000เท่านั้นนะคะสเปค cab นะคะทุกคน มีจอ Android ให้เหมือนกันคันนี้คือกริบมากทุกจุดเลยนะคะทุกคนขาวันนี้ใครเป็นกระบะสายซิ่งเป็นวัยรุ่นนะคะมีแม็กซิ่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะหนุ่มๆคนไหนอยากได้กระบะไปทำมาหากินนะคะสาวๆคนไหนนะคะขายของออนไลน์อยากได้กระบะแคปออโต้เอาไว้ขนของเอาไปขายของอันนี้โคตรตอบโจทย์เก็บเงิน 30,000 40,000 ของคุณเอาไว้ลงทุนดีกว่าเอาไว้ทำมาหากินดีกว่านะคะรับประกันเลยว่ายังไงมาซื้อแบบนี้ก็คุ้มค่ะหรือใครจะเป็นสาวกเลโวแบบด้านนี้ค่ะทุกคนค่ะเลโวแคปออโต้ก็มีนะเผื่อคุณพ่อคุณแม่คนไหนหรือว่าใครที่อยากได้กระบะแคปออโต้เอาไว้ทำมาหากินนะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันกับ Toyota Revo นะคะตัวนี้นะคะก็เป็น Revo แบบนี้เลยเป็นตัว Smart Cab แบบนี้นะคะทุกคนดูเนี่ยข้างในคือก็ยังกริปสภาพรถปี 21 22 ทั้งนั้นเลย อันนี้เดิมทั้งคันเลยนะ เป็นตัว Z Edition ค่ะทุกคนเป็นรถเดิมๆเลยนะคะ กับรถปี 21 นะคะ ใครชอบสีดำมาเอาสีดำแต่ถ้าใครชอบสีขาวเดี๋ยวพาไปดูคันนู้นตามมาเลย หรือใครชอบ Ranger ไหมมีใครอยากได้ Ranger นะคะเขาเรียกว่าเป็น 4 ประตู manual ไหมทางนี้เลย มาดูจัดทรงแม็กหมึกอะไรมาให้แล้ว คันนี้เป็นรถปี 19 นะคะ ไมล์ 42,000 Ford นะคะ Ranger ตัวนี้เป็น double cab นะคะ 2.2 Highlander นะ เป็นเกียร์ manual ใครเป็นคนขาซ้ายแข็งแรง 4 ประตู Ford Ranger มานี่เลยนะคะทุกคนนี่พร้อมกับการรับประกันเครื่องเกียร์เบรกมาให้นะคะ เช่นเดียวกันเลยนะสำหรับใครที่อยากได้ Ford Ranger นะตัว Highlander ตัวนี้เป็นตัว XLT นะคะ ก็เป็นตัวสูงให้แล้ว ถัดมาด้านนี้ คันนี้ภูมิใจนำเสนอภูมิใจ present มาก ๆ 4 ประตูออโต้ LDA Isuzu D-Max ปี 21 กับไมล์ 6,000 โล มาดูด้านใน ใครที่บอกว่าเอ๊ะกอไมล์หรือเปล่า อันนี้ท้าเลย แค่มาดมกลิ่นเนี่ยรู้เลยว่ารถปี 22 แท้ แค่มาดมกลิ่นรู้เลยว่ารถใหม่มาก แทบไม่ผ่านการใช้งานทุกคนดูเบาะเบอะคือยังกริบอยู่เลย คันนี้ไมล์ 6,000 นะ พลาสติกที่เพดานยังไม่ได้ถูกเอาออก รถเดิมทั้งคัน หลายคนอาจจะมีความคิดในใจว่า เอ๊ะ รถมันชนมาแหละ มันถึงได้เอามาขายเป็นมือสอง ทุกคนขาคงไม่มีรถชนที่ไหนที่มันจะเยอะขนาดนี้นะ แล้วเอามาขายเป็นมือสองนะ อ่ะดูด้านหลัง ตัวนี้ได้ LDA ด้วยสีดำไมล์ 6,000 วันนี้ไปป้ายแดงรุ่นนี้ก็คงจะต้องใช้เงินออกรถประมาณ 30,000 40,000 เช่นกันนะคะ เจอดอกเบี้ยหลังตารางแพงๆ เช่นกัน หากคุณจะเอาโปรขับฟรี 90 วัน วันนี้มามือสองไม่ต้องใช้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย เดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดู นี่เลย หรือใครจะดูเป็นนะคะ 4 ประตูนะคะออโต้นะคะของ Hilux Revo Z Edition ก็มีเหมือนกัน แล้วก็มีอยู่คันหนึ่งที่อยากจะแนะนำเหมือนกันคือคันนู้นเลย คันหลังสุดนะคะใครหา Revo cab สูงอยู่เกียร์ manual คันนี้โคตรคุ้มนะคะ Toyota Revo นะคะ เป็นตัวแคป Manual ตัวสูงแล้วนะ เป็นตัว Prerunner และเป็นตัวสูงแล้วก็ได้ล้อแม็กที่เป็นสีดำแบบนี้ด้วยนะคะ คันนี้ก็สวยงามมากๆเหมือนกันออกรถ0 บาทเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะเอาละค่ะวันนี้หากคุณกำลังมองหารถกระบะปีใหม่ไมล์น้อย ไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องเกียร์เบรกเพราะมีประกันเครื่องเกียร์เบรกให้หมดแล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินออกรถว่าคุณจะต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะทุกค่าดำเนินการคุณสามารถรวมในยอดจัดได้หมดและสามารถออกรถเริ่มต้นได้0 บาทค่ะพร้อมกับโปรขับฟรี 90 วัน วันนี้เอารถไปก่อน เอาไปทำมาหากินก่อนค่ะทุกคนค่ะ3 เดือนค่อยจ่ายงวดแรกไม่ต้องบวกดอกเบี้ยเพิ่มหลังตารางนะคะเอาละค่ะใครสนใจนะคะรีบติดต่อมาตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมนะคะโปรโมชั่นพิเศษอยู่กับคุณแค่ภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 นี้เท่านั้น ใครสนใจรีบยกหูโทรมาเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะบอลและเจ้ากระบะทั้งหมดนี้นะคะ ประมาณ 100 คันนะคะ รอคุณอยู่ที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะ ใครสนใจและเดี๋ยวมาเจอกันที่เต็นท์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ